จอตรายจอตรายมั้ย
ว่าแต่ต้นโมงไง
น่ะนี่นี่เราจอดแตรนี่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมนะครับแล้วก็ ช่างฟ้าครับ อยู่กับผมก็เสี่ยเปาเคมีเกษตรครับ มาได้ไหม วันนี้มากับช่างฟ้านะครับ เกี่ยวข้าวนาปรังครับสองไร่นะพี่น้อง รถไร่รถไร่ เดี๋ยวรถลงก่อนนะพี่น้อง ฮะ เอาไหม เราจะซิง ตราเร่งจอดเร่ง ไปเลย ฮะวนคณะตะวัน วนปกตินะบะวนซานเฮ้ยแต่เมคเชอร์ดูสัน
กลาง เออไม่กลาง
ไม่สลาง
ปกติมันใส่เลย
หน่อยวนนะ
เทียบได้เนี่ย
วน
เดี๋ยวเทียบได้
เดี๋ยวเตรียมเลย ไม่รู้ว่าช่างฟ้านี่เร่งรอบเครื่องเท่าไหร่นะครับ เอหน้ากว้างสองเมตรเจ็ดสิบหกครับ ดีสี่ร้อยห้าเอ็กครับอุ้มตันสี่นะพี่น้อง ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวจะถามช่างฟ้านะว่าเร่งรอบเท่าไหร่นะพี่น้องนะ มาแล้วครับพี่น้อง นี่มีการเร่งเครื่องเพิ่มนะ อาการคาดว่าน่าจะยังไม่ถนัดมือนะพี่น้องนะ สำหรับเจ้า ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นี่ถือว่า สวยเลยนะพี่น้องนะ เป็นรุ่นคูโบต้าที่ โอเคนะครับ ตัวแอร์ด้วยนี่ โอ้ สวยเลยวะ สำหรับปีนี้นี่ที่ ราคาปีนี้นะพี่น้องนะ ตอนนี้ผมก็ เอาเลยครับไร่ละหกร้อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันนี่โอ้ ยุคลุงนี่สุดยอดครับ น้ำมันนี่ น้ำมันแบบนี้นี่ไม่ไหวนะพี่น้อง นี่ครับ ปากเกี่ยวกว้างนะพี่น้องนะ เอฟ ซี เกี่ยวกันที่ไร่เท่าไหร่ครับก็คอมเมนต์มาบอกนะครับเพราะว่า อยู่นี่นี่ ต้อง ไร่ละหกร้อยนะครับถ้าไม่ได้หกร้อยนี่อยู่ไม่ได้นะพี่น้อง ถ้าใครจะเกี่ยวต่ำกว่านี้ก็ รู้เรื่องนะครับ ถ้ามีคนเกี่ยวต่ำกว่านี้ก็รู้เรื่องเลย นะครับ อย่าตัดราคาด้วยพี่น้องอย่าตัดราคากันเองนะครับ สำหรับผู้ประกอบการรถเกี่ยวนะครับ ก็พี่น้องก็คิดดูว่า ค่าอะไรนะครับ ว่ามันจะ มันจะคุ้มไหมนะถ้าทำแล้วไม่เหลืออย่าอย่าทำนะพี่น้องนะ อาชีพรถเกี่ยวนี่ ทำแล้วนี่ไม่เหลือนี่ ลำบากเหมือนกันนะพี่น้อง ก็คือทำแล้วไม่เหลือก็อย่าทำเลยนะครับ เกี่ยวไร่ละห้าร้อยนี่ ค่าน้ำมันนี่ตกไป อู้ เยอะนะครับ คือน้ำมัน ห้าร้อยนี่ เกินเกิน เลยครึ่งแกลลอนมานิดเดียวนะครับสิบหกลิตรนะครับ แกลลอนนี่มันใส่ได้ยี่สิบลิตรนะพี่น้องนะ แกลลอนสิบแปดลิตรนี่จะใส่น้ำมันประมาณยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ คือห้าร้อยอ่ะได้น้ำมันนิดเดียวครับ กี่ไฮ ได้กี่ไฮ ได้อยู่ได้คนอ่ะ หนึ่งอ่ะหนึ่ง เอ็มเยอะโยงเองเล็กนะ เลย อันเลย อันเลย ขับแต่ เกษตรนะครับมาขับคูโบต้านี่ เงงงงะเลยครับช่างฟ้าเนี่ย โอ้ดินมันไม่เสมอเลยนะพี่น้อง ขับแต่เกษตรนะครับมาขับคูโบต้านี่ไม่กล้าดันนะพี่น้องนะ ข้าวแบบนี้นี่พอดันได้ก็ดันได้นะครับ ลองตราตา ลองตรา ปัด ลองตราจุงนี่เลย ลองดันดูนะพี่น้อง เพราะว่าช่างฟ้านี่ไม่ค่อยกล้าดันรถนะครับ ไม่เหมือนช่างเทคนะครับ ก็คืออยู่อู่นี่ ช่างเทคนี่คันไหนก็คันนั้นแหละครับ ยกยก ไปแล้วนะพี่น้องโอ้ โอ้ มันจริง ลงไปแล้วครับพี่น้องกับบิ้งเล็กๆนะ บิ้งเล็กก็จะ โอ้เกี่ยวยากหน่อยนะพี่น้องนะ เอ้า ถ้าตะพลื้อเลยตรงนี้โอ้ บัส เฮ้ยจ้ะ ประมาณไร ไร ปีไร ผมเพื่อนมาเพื่อนปีเลยตัว ตา ตาตาที่นี่ครับ ตอนปีไรแล้วนี่ผมต้อง อันนี้ขอพันสองนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับ ออกมา สองไรนี่ไม่คุ้มนะครับแต่ว่านู่น เห็นไหมเขียวๆอยู่นู่นครับ ตรงนี้นะครับ เขียวๆนี่ ทั้งหมดนะครับ ไปถึงกระท่อมนู่นนะครับ ก็มาเกี่ยวนาปรังไว้ก่อนครับเพราะว่าแก เกี่ยวนาปีเสร็จแกก็จะลงนาปรังต่อนะครับเพราะว่า นาติดหนองนะพี่น้อง โอ้สีใดดิ ดูว่า เอาคลิปนี้ลากันแค่นี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานหน่วยช่างเทคนะครับจะทำคลิปให้พี่น้องได้ดูนะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ จะดูภายในตู้แอร์นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องนะ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ